452 บาท.5 โอ้โห สุดยอด โอ้เขาไม่รอสัญญาณไฟเลยอ่ะรถคันเมื่อกี้ ฮะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผม ในพวกเรา จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ที่อำเภอพนมสารคามนะฮะเป็นของขึ้นชื่อของพนมเขากัน เสร็จแล้วเราก็จะไปหาคาเฟ่นั่งเล่นชิลๆกันหนึ่งวันตามภาษาชีวิตมนุษย์เงินเดือน สวัสดีครับ จันทร์ถึงศุกร์คือทำงานนะฮะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเรา วันเสาร์วันอาทิตย์คือวันลั่นเย้ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาแล้วคือ น้ำมันกระพริบครับผม อย่างที่เขาว่านะตุ๊กนะ ก่อนที่จะคิดไปไกลคือต้องเติมน้ำมันให้เต็มก่อน โอ้พูดถึงสถานการณ์น้ำมันตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักหนากันเลยนะ35 บาทเท่าไปแล้วสำหรับ 95 ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคืนสู่สภาวะปกติ ส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็ รอ Forza นะครับ Forza เป็นรถForza คันนี้น้องตุ๊กเป็นคนจัดการซื้อจองและซื้อเองเลย นางจะเอาไว้ขี่ไปกลับบ้าน เพราะว่า นางไม่ได้กลับบ้านมาจะปีหนึ่งแล้ว ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วก็การนั่งรถตู้มันค่อนข้างเสี่ยงอะครับผม ก็เลยต้องเลี่ยง ด้วยการที่ ซื้อรถมาเพื่อขี่ไว้กับบ้านเองเลยโดยเฉพาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อน 9595 โอเค 95 เต็มถังครับ35 บาทจุด69 สตางค์450 บาทนะฮะ452 บาทจุด5โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยวน้ำมันเต็มได้
ได้ครับ
พี่ยำมาก่อนได้
อะไรยัง พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ไปออกเดินทางกัน อากาศอาทิตย์นี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ พวกเราก็อยากออกไปขี่รถเล่นบ้าง วัดดวงเอา จะเจอฝนไหมถ้าเจอฝนก็รีบเผ่นกลับบ้านก่อนเราก็เลยเลือกไปที่ที่ไม่ไกลมาก จริงๆถ้าอยากไปกินคาเฟ่ก็เนี่ยคาเฟ่อเมซอนก็ได้นะ ตอนนี้เวลา9 โมงแล้ว ตั้งใจจะออกจากบ้านงาน7 โมงครึ่งอ่ะ แต่7 โมงครึ่งเพิ่งตื่นนะฮะ ก็เลยเลทไปแค่ ชั่วโมงครึ่งเอง การจราจรในวันเสาร์อาทิตย์ก็ค่อนข้างจะ หนาแน่นนิดนึง ใครจะเดินทางเข้าแปดริ้วนี่แนะนำเลยฮะเผื่อเวลาไว้ด้วย เพราะว่า ตรงช่วงบริเวณแยกบายพาสที่จะไปทางพนมสารคามเนี่ยเขามีการก่อสร้างสะพานนะ รถก็จะติดเป็นประจำเลย บางทีติดยาว 5-6 กิโลกันเลยอ่ะ เอาจริงมันก็มีทางเลี่ยง ที่จะไม่ต้องเจอรถติดอ่ะเดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาขับไป survey ดูแล้วกันนะ โอ้เขาไม่รอสัญญาณไฟเลยอ่ะรถคันเมื่อกี้ เอาวะหยิบมา <laughs> โอ้ตอหม้อเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับสะพานข้ามแยกโอ้ย นึกว่าจะลงหลุมไปซะละ ปกติเราจะต้องไปทางนี้แต่ว่าวันนี้ เส้นเนี้ยมันทำถนนเราจะไม่ไปทางนี้เราขี่เข้าเมืองเราไปออกทางแยกคอมเพล็กซ์แทน อ้อมหน่อย ก็ตรงนี้มันทำถนนยาวไปจนถึงคอมเพล็กซ์เลย ดูหลังด้วยจ้าดูหลังด้วยแม่ <laughs> หันมองนิดนึง งอแบนโค้ง โอ้วันโวสวยจังเลย ดูฮารุฮาราไม่เอาตังค์มาเดี๋ยวซื้อให้ อยากได้ก็เอาตังค์มา เบาเบาพี่ใจเย็นพี่ โอ้รถไฟมา ตามมารถไฟ รถ ได้ รถไฟไปนาตามมารถไฟ มานะมาในปิติชูใจโอ้ <laughs> บ่งบอกอายุเลยว่ะ อืม อ๋อ โอ้ดอกพญาเสือโคร่ง เต็มเลย เนี่ย โอ้ยตรงนี้อากาศเย็นอะ โอ้อากาศเย็นเลยนะโอ้โห อืม ใช่ตรงนี้อากาศดีมากอากาศเย็นแหละ โอ้ตลอดทางเลย ไปลองกันต่อ ตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้าย เข้าตลาดพนม ไหนวะ อ่ะเลย <laughs> ยังอุตส่าห์จะเลยอีกนะ เปิดยังลองดูดิ เปิดหรือยังครับ ขายแล้ว ครับ สองครับ นั่งไหนเดี๋ยวเอารถมาจอด แต่นั่งตรงนี้เขาตักคอยตักให้ <sighs> พวกเรามาถึงกันแล้วนะครับผมปากหม้อจิโบ้บ้านเลขที่5อยู่ที่พนมสารคามครับ เดี๋ยวพวกเราไปกินปากหม้อกันก่อนนะฮะ พวกเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมื้อนี้อร่อยมากอร่อยไหมตุ๊ก แถวนี้นี่เต็มไปด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเต็มไปหมดเลยนะ เมื่อกี้ก็ผ่านมาหนึ่งร้าน สถานีต่อไปเราจะไป Life House Cafe กันนะครับผม จะพาคุณตุ๊กไปกินเค้กไม่รู้จะกินลงไหมนะ ไม่ใช่ <coughs> อ่ะเขานึกว่าตัวเองรู้ร้านแล้วนั่นน่ะ ถึงปะล่ะ <laughs> ถึงแล้ว Life House Cafe เดี๋ยวเราจอดนั่งพักกันนั่งย่อยกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะไปหากาแฟกินนะครับ ฮะ ง่วง ง่วงแล้วเดี๋ยวต้องรีบนอน กินกาแฟเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านไปนอนไปตัดคลิป ปิดกล้อง โอเค ไปเรากลับบ้านกันเถอะครับ ตอนนี้เวลา 11 โมงแล้ว ต้องรีบกลับบ้านไปทำภารกิจ ซักผ้า <laughs> โอ้ <laughs> วัวปลอม โอ้ นะ อ๋อ <laughs> อ่า อืม แต่ช่วงอย่างเงี้ยต้องระวังรถตัดหน้า เพราะว่ามันไม่มีเกาะกลางกั้น รถมันจะกลับรถกันมั่วซั่ว อ๋อ อืม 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 ใช่ เจอ biker Z เลย Z อะไร น่าจะเห็นแหละถ้าดูกระจกอะนะ อืม ฮะ แค่แต่เหรอ เขายังไม่มาเหรอ <sighs> อุ้ยน้อง น้องโดนทับ ล้อมยาง เหลายางหน่อย ฝากติดตามพวกเราต่อๆไปในคลิปหน้าด้วยนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย